สวัสดีทุกคน วันนี้เรา มาธุระ ผ่านมาทางเขาค้อนะ ก็เลยถ่ายภาพ งามๆให้ทุกคนดู ข้างหน้าคือทุ่งกังหันลมเนาะ แล้วที่อยากจะให้ทุกคนดูก็คือว่า ตรงเนี้ย หน้าเทศกาลหรือ high season เนี่ย เขาจะให้คนเช่าเนาะ ไม่ต้องใช้เต็นท์หรือใช้เต็นท์กางก็ได้อยู่ข้างใน ส่วนเขาจะมีห้องน้ำให้บริการตรงนู้นเนาะ ที่เราถ่ายมาขึ้นมาได้นะ หน้า high season นี่คนเต็มเนาะทุกคน แล้วก็เขาจะมีที่กางเต็นท์ตรงนี้ด้วย เนี่ย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะให้เป็นที่จอดรถ นะแล้วก็ให้คนขึ้นมากางเต็นท์อยู่ข้างบน สวยงามมาก นี่คือตัวอย่างของการทำ ที่พักแบบบ้านๆน่ะนะ เห็นไหมทำจากไม้ไผ่ราคาไม่แพง จะเป็นแบบจะเรียกว่า กางมุ้งโฮมสเตย์หรือห้างนาโฮมสเตย์ก็ได้แต่โฮมสเตย์ตามกฎหมายเนี่ยที่เรียกว่าที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย หนึ่งเจ้าก็มีไม่เกิน4หน่วย พักหนึ่งคืนไม่เกิน20คนเนาะเนี่ย เห็นไหมทุกคน เนี่ย อันนี้ก็มีอยู่ห้าหลังเนาะ หน้าเทศกาลก็อยู่ประมาณ300เนาะ300 400แล้วแต่เนาะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพื้นที่เนี่ยสามารถเอาตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้ราคาไม่แพง ให้บริการสำหรับคนที่มีอาชีพในการเดินทางอะเช่นเซลล์หรืออะไรแบบเนี้ย หรือ คนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ย คืนละ150เงี้ย150 บาทเนี่ย ก็เป็นห้องน้ำรวมอย่างเงี้ย